อ่ะให้โอกาสวิ่งใหม่ บาเบล มาเบลออกกรงมา มาหามามี่ดีกว่ามา เปิดกรงให้แล้วว่าไม่ออกมาเล่นข้างนอกหรอ ถ้าไม่อยากให้เสียงดังเลยนะคะ ต้องล็อกตัวเนี้ย ตัวสีดำๆเนี้ยแน่นๆ เวลาเขาวิ่งมันจะได้ไม่กระเทือนกระเทือนแบบนี้ เนี่ย ถ้ากดแน่นๆแล้วเสียงมันก็จะเบาลงเห็นปะคะ หลายคนถามข้างในมันเป็นที่ฝนเล็บหรือเปล่า ไม่มีนะที่ฝนเล็บเวลาน้องวิ่งมากๆแบบเนี้ย มันจะทำให้เล็บน้องกุดจนถึงเส้นเลือด เราก็เลยไม่ทำ กดให้ก็ได้เดี๋ยวผูกใหม่ เราเลยไม่ได้ทำที่ฝนเล็บข้างใน แต่ที่เป็นเห็นขีดๆตรงกลางข้างในคือ ไว้สำหรับเวลาน้องวิ่งอย่างเงี้ย เขาจะได้ไม่ลื่นเกินไป แล้วก็มีฝาปิดไว้กันน้องกระเด็นออกมา โยว่าดีนะ ทรงเนี้ยไม่เล็กไม่ใหญ่เข้ากรงง่าย แล้วก็ น้อง เห็นเล็กๆอย่างมันก็ไม่ได้เล็กนะ อยู่ได้ทั้งสองตัวแน่ เด็กอ้วนก็เข้าได้ แต่ถ้าอ้วนมากแบบ เท่าจานเท่าอะไรแบบดูรูประมาณนี้ รูประมาณนี้ 3 นิ้วแบบนี้นะคะ เนี่ยเข้าได้ ตัวไม่เกินนี้เข้าได้ ตอนนี้เรามีอุปกรณ์เสริมทำให้เราวิ่งเนี่ยเงียบลงแล้วเราก็จะแถมไปในทุกชุดด้วย วิ่งตั้งแต่ตีหนึ่งอะเมื่อคืนอะ วิ่งวิ่งหยุดหยุดวิ่งวิ่งหยุดหยุด มาเบลไม่ออกมาหามามีหรอ หามามีมา มามีคิดถึงบาเบลอะมามีอยากเล่นกับบาเบลมั่งอะ ในกรณี